คือตอนเนี้ยฝ้ายกำลังพายผ้าแพรมันไปถ่ายงานใช่ปะแล้วมันบอกว่าฝ้ายฝ้ายมึงอะเตรียมทีมงานให้พร้อมเลยนะนู่นนี่นั่น ทีมงานมึงเท่ากับกูคนเดียว พร้อมแล้วค่ะ พูดเพราะเนาะวันเนี้ย พร้อมแล้วค่ะคุณมึง พร้อมแล้วค่ะคุณมึง โอเคเหยียบมิดไมค์
และนี่คือสิ่งที่นางชอบมากคือการช็อป แต่ก็ต้องบอกแหละฝ้ายก็เต็มใจมารอ เฮ้อได้กลับสักที
ก็แวะซื้อของตลอดทางเนาะ นางก็ยังคงซื้อของต่อไปแบบไม่ย่อท้อใดๆช้อปปิ้งเสร็จแล้วเหรอพริกป่นหมด พาไปหาซื้อร้านต่อไป
ยังไม่จบกลับมาถึงห้องก็ต้องช่วยนางเตรียมของ คือเราอะก็ช่วยทุกอย่างเท่าที่จะช่วยได้แล้วนะ ก็ไม่คิดว่าจะทำกันถึงขนาด
มันเสียความรู้สึกก็บอกตามตรง
ใช้กูปอกหอมทำไมก่อนงานอย่างอื่นมีตั้งเยอะแยะ ก็ตาสว่างกันไปค่ะ นางก็ไปล้างผักใดๆเอ่ยของนาง ส่วนเราก็ไปต้มผักให้ บ้านนี้ไม่ว่าจะทำเมนูอะไรก็ตามผักต้องอลังการไว้ก่อน ตอนนี้ก็ส่งนางถึงฝั่งฝันแล้วโล่งใจมากเลิกยุ่งกับกูสักที แล้วฝ้ายก็มาเติมพลังด้วยเส้นเล็กน้ำยาปลากระป๋อง
ทุกคนไปแล้วค่ะ ไอผ้าแพรมันเรียกให้ไปเข้าเฟรมแล้ว